พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใกล้พระองค์ เพราะพระองค์ทรงอยากจะพบเราทุกๆวัน และเราเองก็อยากจะพบพระองค์ด้วย ให้เราเข้าใกล้พระองค์ เพื่อจะได้ยินเสียงกระซิบของพระองค์ที่พระองค์จะคุยกับเราในแต่ละวัน เราจะได้สัมผัสกับความรักของพระองค์ จริงๆในชีวิตของเรา ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ให้เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าและสัมผัสความรักของพระองค์ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ นำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า
เมื่อเราอยู่ในที่ที่สงบแล้วเราพร้อม ที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าจะตรัสกับเรา ขอมอบเวลาให้กับ ผู้แบ่งปันที่จะ เป็นเสียงของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในวันนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน พระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ คือ แมทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระวจนะของพระเจ้า เปรียบเหมือนจดหมายรัก จากพระเจ้าที่มาถึงเรา พระเจ้าเป็น พระเจ้า ผู้รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเรา ในหลายๆครั้งชีวิตของเราเมื่อตั้งแต่เราเกิดมา เรา อาจจะมี เจ้านายหลายคนตั้งแต่ พ่อแม่ของเรานะครับไปจนเราโตขึ้นเจ้านายของเราที่จะส่งผลดีต่อชีวิตเราคือคุณครูของเรานะครับ เมื่อเรา จบการศึกษานะครับเรา มีบอสนะครับ ชีวิตเราไปแต่งงานเราก็อาจจะต้องมีบอสที่บ้านอีกคนหนึ่ง แต่เจ้านายเหล่านี้เนี่ยนะครับพ่อแม่เลี้ยงเราอย่างไรถ้าเรา ด้วยอะไรครับ ด้วยเงื่อนไข นะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเรา ไม่เชื่อฟังนะครับเรา เราก็อาจจะต้องโดนไม้เรียวนะครับ ถ้าเรา ไม่ทำการบ้านส่งครู เราก็อาจจะเจอเกรดที่ไม่ดีเกิด F นะครับหรือว่าเรียกผู้ปกครองมาพบนะครับ หรือแม้กระทั่งเจ้านายของเราเนี่ยถ้าเราไม่ทำตามใจของเราไม่ได้ทำตาม คำสั่งนะครับ เราก็อาจจะต้อง โดน ต่างๆนานานะครับแต่ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเรานะครับเบลส ปาสคาลนักคณิตศาสตร์และนักปรัชญา ชาวฝรั่งเศสนะครับในศตวรรษที่สิบเจ็ดให้คำอธิบายว่าในหัวใจมนุษย์ มีที่ว่างที่มีรูปร่างของพระเจ้าซ่อนลึกๆอยู่ภายในเรานะครับ มนุษย์เรา มีความปรารถนาไม่มีที่สิ้นสุดที่จะรู้จักกับพระองค์ผู้สร้างเรา ดังนั้นเนี่ย แม้ว่า เราจะ พยายามไม่คิดถึงพระเจ้านะครับเราคิดถึงโลกเราคิดถึงสิ่ง ต่างๆที่นำเราต่างๆนาแต่สุดท้ายเนี่ย พระเจ้าปรารถนาให้เรา กลับไปหาพระองค์นะเพื่อที่เราจะได้ค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตที่ว่า พระเจ้าให้เรามีชีวิต อยู่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้เพื่ออะไร ครับหวังว่า พี่น้องที่จะกลับมาหาพระเจ้านะครับ เรา ใคร่ครวญ ว่าพระเจ้าคือใครนะครับพระเจ้าทำสิ่ง ดีๆนะครับพระเจ้าช่วยเรานะครับสิ่งอัศจรรย์ต่างๆในชีวิตของเรานะครับ และ ทุกทุกวันเนี่ยที่เราจะกลับมาหาพระองค์นะครับการใคร่ครวญการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน ครับ